ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรามา test Wi-Fi นะครับ ใน iPhone 6 เนาะ iPad iPhone 4S นะครับแล้วก็ iPhone SE 2020 นะครับ เดี๋ยวผมจะ test นะเป็นแอปที่ผม test อยู่นี่แหละนะครับกล้องที่ถ่ายก็เป็น iPhone SE นะครับลอง test ดูนะสำหรับ iPhone 6 iPhone 6 นี่เป็น Wi-Fi แบบ AC นะครับสูงสุดที่ AC ส่วน iPhone SE 2020 นะครับมีแบบ MIMO นะครับ เดี๋ยวให้ดูสเปคของมันเนาะ กับตามภาพเลยครับ Wi-Fi 6 กับ Wi-Fi แบบมาตรฐาน Wi-Fi 5 นะฮะแบบ 802.11 AX กับ AC เนาะซึ่งในปัจจุบันนะที่เราเตอร์ที่ใช้อยู่นะเป็นแบบ AC นะครับมันให้ความแรงที่ไม่สูงสุดแต่ว่ามี MIMO ขึ้นมานะทำให้ iPhone SE นี่อาจจะแรงกว่าไม่อาจจะมันเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับก็ลอง test 2รอบดูนะครับเมื่อกี้ก็ได้ประมาณ200นิดๆนะฮะมาลองอีกรอบหนึ่งจะได้กี่ร้อยกันอันนี้ iPhone 6 นะครับ iPhone 6 รับแบบ AC นะครับ มาดูกันว่าได้เท่าไหร่นี่คือสูงสุดของมันแล้วนะประมาณ220กว่า230เนี่ยที่รับได้นะครับ ถ้าใครได้เร็วกว่าหรืออะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับผม เนาะ ดู SE กันต่อเลยนะครับ สภาพกล้องก็จะแตกต่างกันนะฮะมากพอสมควรเพราะว่ากล้อง i6 นะที่ใช้อยู่เป็นกล้อง i6 นะครับ ก็อาจจะกากหน่อยนะฮะ <laughs> ไม่ก็อาจจะแหละมันภาพขนาดนี้ โคตร dark นะครับ อันนี้คือความแรงนะฮะ ขนาดเราเตอร์ที่ผมใช้เป็น AC นะผมไม่งงๆเหมือนกันเป็น2 AC 2100 ของ 3BB ของ Huawei อะนะฮะ ดูดิขึ้นมา640เลย นี่คือความแตกต่างของ Wi-Fi ชัดเจนเลยนะครับที่ test ได้นะฮะ ส่วน iPad Gen 2 นะเป็น Wi-Fi แบบ 802.11b/g/n/a นะครับ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับก็ได้แค่42 เมกกว่าๆเอง นะใน iPad Gen 2 นะครับนี่คือความเร็วอัปโหลด ดาวกว่าเดิมอีก <laughs> latency ครับ latency ยิ่งต่ำยิ่งดีนะ แล้วก็ iPhone 4S เนาะรุ่นสุดท้ายนะครับเป็น Wi-Fi แบบว่า 802.11b/g/n นะครับไม่มี A เนาะช้ากว่าเดิมอีกนะ <laughs> ก็เป็นเทคโนโลยีเก่านะตั้งแต่ปี 2011 นะ เปิดตัวเมื่อวันที่ 4 ตุลา 2011 นะครับในสำหรับ iPhone รุ่น 4S นะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ให้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไปด้วยนะฮะเพื่อเป็นความรู้เนาะเผื่อคนที่ยังใช้รุ่นเก่าๆอยู่รุ่นใหม่นะฮะ จะได้ประกอบการตัดสินใจนะครับ